สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหัวลากนะคะ มื้อนี้เสี่ยเบียร์บ่ได้ตั๋วมาซื้อรถดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นรถ FC เพิ่นฝากขายนะคะ ว่าสิเอาไปจอดไว้อู่ป๋าเหลา เพราะว่าเวลาลูกค้ามาก็มาสะดวกไปง่ายมาง่ายนะคะ มาชมกันนะคะ อู่ป๋าเหลา เดี๋ยวจะเอาไปจอดไว้อู่ป๋าเหลา เดี๋ยวพาไปดูรถใกล้ๆค่ะ มื้อนี้บ่ได้เสียเงินมาซื้อดอกค่ะ <laughs> ปกติสิเบียร์สิล้อฉันว่า พาไปเที่ยวทะเล พาไปเที่ยวภาคเหนือภาคใต้ โอ้ย พาตั๋วฉันไปเสียเงินซื้อแต่รถ มื้อนี้บ่ได้เสียเงินค่ะ มาเอาไปขายให้เพิ่น รถสวยนะคะ สภาพดี เอกสารครบพร้อมโอน เอกสารพร้อมโอน ของไม่ดีจริงจะไม่ถึงอู่ป๋าเหลานะคะ ให้ดูภายใน โอ้ มันก็สูงเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ ดูภายใน อันนี้คือแบบยังไม่ได้เช็ดนะคะ เดี๋ยวไปจอดจะเช็ดจะทำความสะอาดให้ โอ้ย แดดกะฮ้อน รถสวยจริงๆค่ะ เพราะว่าอันนี้เสี่ยเบียร์มาขับไปจอดที่อู่เลย ถ้าของไม่ดีเราจะไม่เอาเข้าอู่เลยนะคะ อันนี้ยอมรับว่าของเขาสวยค่ะ เลาะๆแหละๆ อยากได้อีหยังอีกล่ะ ย่างห้น <laughs> รีวิวรถหน่อย โอ้ย ขาพลิก ขาพลิก
ขาพลิกเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดหรอก แต่เราเด็ดนะ
โอ้ย ดีมากว่ะ
<laughs> พาเพิ่นรีวิวรถเนี่ย อันบ่เคยเห็นนะ ปกติผัวพาซื้อแต่หัวยาวแหม <laughs> ก็เลยรีวิวให้เพิ่นฟังบ่เป็น
รีวิวครับ นี่ นิสสันครับ สองเพลา อันนี้สวยๆเลย กระทรงกระซี ไม่มีที่ติครับ กระซีสวยมาก ขายครับคันนี้ 350,000 ครับ ต่อรองได้ครับ รีวิวให้ดูเลย สภาพโอเคเลยแหละครับ เครื่อง 290 แรงครับ ชุดเบรกชุดอะไรครบครับ นี่ใช้ได้เลย ไม่รู้ว่าแอร์เย็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปอู่ป่าเหลานะครับ เพราะว่า นี่ ให้ดูภายในก่อน แกบอกว่าให้เอาไปขายให้หน่อย อยู่นี่ขาย ลำบากครับ ไม่รู้ว่าแอร์เย็นไหม ภายในก็โอเคครับ ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับนะ นี่ภายในครบๆครับ หัวก็ พอได้ครับ สภาพดี ไม่ผุไม่ผุนะครับ นี่ครับก็ แอร์เย็นครับ โอ้แอร์เย็นมากครับ แอร์ถือว่าเย็นเลยครับ เบรกมืออะไรครบเลยครับ เบรกมือล็อกลม นี่ อย่างดีเลย กระจกไฟฟ้านะครับ FC กระจกไฟฟ้า นี่รถก็เครื่องนิ่มดีครับ เสียงเงียบนะครับนะอันนี้นิสสัน อะไรวะ CK 340นะครับผมอันนี้เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ ใครได้ไปใช้งานได้เลยครับ รถสภาพสวยๆครับ เครื่องดีๆ คัสซีแจ่มๆครับ หายากครับสภาพนี้ นี่ ถือว่าใช้ได้ครับ หัวสปริงนะครับคันนี้ หัวสปริง นิสสันใหญ่ เครื่องดีคัสซีสวยครับ น้ำมันเยอะ กลับบ้านได้ ภาพโอเคเลยครับคันนี้ดู ช่วงล่างสวยๆเลยครับ ภาพดีมาก ใครได้ไปนี่คุ้มครับคันนี้ วิ่งงานได้เลย ไม่ต้องซ่อมเลยครับ เอา 350,000นะพี่น้องเบอร์เดิม โทรมาได้เลยครับ24 ชั่วโมงนะครับนะ 350,000ต่อรองได้ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0884746382 นะครับ โทรมา ปรึกษารับปรึกษาทุกปัญหาครับยกเว้นเรื่องผัวนะครับผมเอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเอ้ย นิสสันใหญ่ครับคันนี้ ภาพเจ๋วเลย เจอกันอู่ปลาเหลาครับคันนี้ ส่วนคันนี้ก็ หัวลากเหมือนกันนะครับแต่ว่า แก เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาหน้าวัวเอาอะไรออกหมดครับทำเป็นรถดำครับนี่ ของแท้ครับ ทำเป็นดำดินเลย ทรงโคตรเท่ครับทรงโคตรเท่เลย เนี่ยสุดจัดครับพี่น้องเห็นไหม ทรงเท่มากครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ต่อแค่กระบะก็วิ่งได้เลย นี่ สุดจัด คันนี้เป็นโปรเฟียนะครับโปรเฟียแท้ ทั้งลำเลย ชุดเบรก มาตรฐานครับ2 เพลา โหอันนี้ยางใหม่เลยพี่น้อง ยางใหม่10 เส้นเลยครับ คัสซีสวยเลยคันนี้ นี่ขายเหมือนกันครับคันนี้ แต่ทำเสร็จก่อนถึงจะบอกราคาได้ครับยังไม่รู้ราคาเลย ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับนี่2 เพลาคันนี้ สวยงาม คัสซีใหญ่ๆครับ ช่วงล่างดีๆยางใหม่ๆอย่างนี้กระบะต่อใหม่ทั้งลูกครับ200,000 กว่าบาทนะครับนะกระบะต่อ ใหม่เลย สวยงามโอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ